นี่มีลูกค้าขับมาจากพัทยานะครับ เพื่อมากินร้านอาหารได้มากินอาหารที่ร้านครับไม่ได้กินร้านอาหาร ลำใหญ่มากครับ พี่ครับอันนี้กี่ฟุตครับเนี่ย อันนี้กี่ฟุตครับ30เลยนะโอ้โหสวยมาก พรุ่งนี้ถึงจะเดินทางกลับพัทยานะครับ โอ้สุดยอด ฝนตกครับ อาหารเป็นไงบ้างครับพี่ <laughs> โอเคขอบคุณครับ โหแต่เรือพี่สวยมากเลยอะ สุดยอดครับ ลำใหญ่ลำแม่ยันแม่อยู่ตรงนู้น ยันแม่ <laughs> ยันแม่อยู่ตรงนู้น แล้วไม่ใช่ครับบ้านสวยริมน้ำ คือชื่อเก่าชื่อลิว่าดีโอเลียน ลิว่าดีโอเลียนครับผม ขอบคุณนะครับพี่เดินทางปลอดภัยเดี๋ยวเอาเชือกออกให้นะครับรอสักครู่นี้ลูกค้ามาทางเรืออีกแล้วนะครับยินดีต้อนรับนะครับผม อันนี้ขึ้นไปบริเวณด้านบนนะ บรรยากาศ ที่โป๊ะริมน้ำวันนี้นะครับ พี่ๆจากกลุ่มเจ็ตสกีก็มา ที่ร้านกันนะครับ ขับเรือกันมาหลายลำเลย มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย ถ่ายรูปหน่อยนะครับ หนึ่งสอง อีกรูปนะครับ หนึ่งสองสาม โอเค วันนี้ลูกค้าเยอะมากครับ